มันมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งมีนายทุนเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง รายใหญ่นะครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นคนสนับสนุน เอาเงินให้กับพรรคการเมืองพรรคการเมืองนี้ก็เอาเงินไปซื้อเสียงเอาไปแจกประชาชน แล้วก็ได้รับการเลือกตั้งมาก็มาเป็นรัฐบาล แต่บัตรสัตว์ตั้งรัฐบาลขึ้นมาได้ เรื่อง ที่มันเกิดขึ้นก่อนแผ่นดินไหว คือเรื่อง สะพาน ทางด่วนถนนพระราม2ถล่ม ถนนพระราม2เป็นถนน7ชั่วโคตรนะครับ สร้างมา50 ปีแล้ว ยังไม่คืบหน้ามา สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็เพราะ ไอ้บริษัทรับเหมาก่อสร้างนี้ ในช่วงหลังนี่ประสบวิกฤต ออกหุ้นกู้ก็ไม่มีเงินไปชำระเขา จึงทำได้แค่ประมูลงานส่วนเรื่องงานนั้นก็ให้ผู้รับเหมาจากจีน มาทำโครงการที่มีปัญหานี่ นอกจากทางด่วนพระราม2ที่ถล่มนอกจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่ม ยังมีโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะครับไอ้ตึกสร้างใหม่ที่อยู่ใกล้ๆกับ พารากอนนี่สี่แยกราชประสงค์นี่ก็กลุ่มนี้แหละสร้าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือกลุ่มนี้ ได้ไปเอาวัสดุ เหล็กรีดร้อน ซึ่งไม่มีคุณสมบัติ เป็นไปตามมาตรฐาน ตอนนี้ผมจับอาการแปลกๆของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม หลังจากที่บอกว่าจะ เอาแบบเด็ดขาดตอนนี้ ชักจะพูดติดติดขัดขัดเพราะนายทุนคนนี้เป็นนายทุนของพรรคการเมืองหลัก ที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในปัจจุบัน ถ้าท่านทั้งหลาย นึกภาพนะครับเวลาเขารอบนำเหล็กเข้ามาเนี่ย เขานำเข้าเหล็กเข้ามาเขาเรียกเหล็ก ม้วนรีดร้อน ม้วนเหล็กรีดร้อน ผลิตจากประเทศจีนแล้วมีคุณภาพที่ต่ำกว่า มาตรฐาน ทะลักออกจากประเทศจีน60 ล้านตัน เหล็กม้วนรีดร้อนชุดนี้นี่60 ล้านตัน กระจายไปทั่วโลก เอาไปสร้างที่เซอร์เบียก็ถล่มนะครับ ชาวเซอร์เบียเสียชีวิตกัน16 คน บาดเจ็บอีกนับไม่ถ้วน ก็มาจากเหล็กชุดนี้นะ